สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ และนี่ก็คืออาหารมื้อเที่ยงของวันนี้นะ
เอส แอนด์ พี
เป็นเป็นของ เอส แอนด์ พี นะก็คือ นี่คือขนมขนมเปี๊ยะถั่วเหลือง
เอข้าวผัดกุ้ง
เอ้ย ขนมปุ้ยฝ้ายสายรุ้งนะ แล้วก็ข้าวไข่เจียวนุ่มแล้วก็หมูดูโรบนะ
อันนี้อันนี้ข้าวผัดกุ้งนะครับไม่ใช่ปู
ขอข้าวผัดกุ้งนะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกินให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
ไม่ต้องกินให้ดูเลยเหรอ บอกว่าแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะไปกินแล้วครับ
อ่า นี่ ว้าว น่ากินมากครับ อ่าเดี๋ยวเอาส้อมเดี๋ยวเอาส้อมวางไว้ตรงนี้ก่อน
เอพี เขารู้แล้ว ไม่ได้พี
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาข้าว เอาข้าวขึ้นมาก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าปากนะ
เอาเข้าปากเลย
อร่อยมากครับ
Wow.
แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยต้นหอมนะ อร่อยมาก
กินต้นหอมด้วย
ถ้าคุณผู้ชมอยากซื้ออยากซื้อข้าวผัดกุ้งนะ โอ้โหพูดผิดนะฮะข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง ถ้าใครอยากซื้อข้าวผัดกุ้งเหมือนผมนะ
วันพุธวันพุธ
ทุกวันพุธนะฮะจะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เออ
จะซื้อทุกวันพุธนะฮะ ผมแนะนำเลยครับ
เออหนึ่งแถมหนึ่งก็มี
อืมต้องมี อืมข้าวผัดกุ้งผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเราจะเดี๋ยวเราจะมาชิมชิม ชิมข้าวกล่องอันที่สองดูนะฮะ อุ้ย ปั๊บเทลงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียวครับ
เขาเลือกข้าวเลยนะ
ข้าวไข่เจียวนุ่มแล้วก็หมูดูโรบ อ่าอันดับแรกตักไข่เจียวขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็เอาหมูมา
อย่าถ่ายยาวนักเดี๋ยวผู้ชมเขาน้ำลายไหล
อ่าฮะ คราวนี้ก็จะกินนะ อ่าหนึ่งสามสองหนึ่ง อ้ำ อือหือ
พอแล้วลูก
อร่อยมากครับ
ก็บอกบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกินให้เสร็จก่อน